เริ่มต้นกันเลยกับช่วงนี้ค่ะ มีผลสำรวจที่รายการรีวิวบันเทิงของเรานะคะ สอบถามค่ะคุณผู้ชมนะคะ ผ่านทางแฟนเพจของเราค่ะ ถึงดาราพระนางในดวงใจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จะถูกใจคุณผู้ชมหรือเปล่านะคะ ตรงใจตามอันดับขั้นกันไหมเนี่ยไปติดตามกันเลยกับคนแรกเลยค่ะ อันดับหนึ่งของเราค่ะ ได้รับคะแนนโหวตแบบท่วมท้น แฟนๆเทใจให้เลยนะคะ กับนางเอกเบลล่ารานีค่ะ ด้วยเหตุผลว่านอกจากความสวยของเธอที่เป็นที่ประจักษ์แล้วนะคะ หลายคนยังชื่นชอบฝีมือการแสดงของเธอด้วย โดยเฉพาะในบทบาทของแม่หญิงการะเกดค่ะ จากละครบุพเพสันนิวาสที่เบลล่าเนี่ยตีบทแตกกระจุย เล่นแบบไม่ห่วงสวย จนทำให้แฟนๆเนี่ยโหวตให้เบลล่าเป็นนางเอกอันดับหนึ่งของช่องสามณขณะนี้ค่ะ สวยงามจริงๆแล้วเก่งมากๆด้วยอ่ะอันดับที่สองมีพระเอกนางเอกถึงสามคนที่ได้คะแนนเท่ากันแบบเป๊ะๆๆเลยนะคะ คนแรกก็คือยาย่าอุรัสยาค่ะ ที่หลายคนชื่นชมในความสวยและพัฒนาการนะคะทางการแสดงของเธอที่ดีขึ้นเรื่อยๆและสามารถแสดงได้หลากหลายบทบาท ขณะที่คู่จิ้นคู่จริงอย่างณเดชน์คุกิมิยะค่ะ ก็ถูกโหวตมาในอันดับที่สองเช่นกัน ซึ่งนอกจากความหล่อและความสามารถทางการแสดงที่เหนือชั้นแล้วนะคะ แฟนๆยังประทับใจในความติดดินของณเดชน์อีกด้วยล่ะอืม ส่วนอีกคนที่คะแนนเท่ากันก็คือพี่โป๊ปของเราค่ะ ที่แฟนๆเทใจให้จากบทบาทของคุณพี่หมื่น ที่พี่โป๊ปสามารถถ่ายทอดตัวละครนี้ได้อย่างกลมกล่อมจนแฟนๆติดกันทั้งบ้านทั้งเมืองไปเลย ต่อกันที่อันดับที่สามค่ะ แฟนๆโหวตให้พี่แอนทองประสม ที่ถึงแม้ช่วงหลังมานี้นะคะ พี่แอนจะผันตัวไปทำหน้าที่เป็นผู้จัดละครเป็นหลัก แต่ความเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงก็ยังคงติดตราตรึงใจแฟนๆมาจนถึงปัจจุบันค่ะ ขณะที่พระเอกคู่ขวัญของพี่แอนนะคะ อย่างพี่เคนธีรเดชก็ยังคงรั้งความนิยมมาได้ในอันดับที่สี่ แฟนๆบอกเลยว่าไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่ แต่กาลเวลาเนี่ยไม่สามารถทำลายอานุภาพความหล่อของพี่เคนได้เลย จริงๆค่ะ ปิดท้ายกันด้วยอันดับที่ห้านะคะ แต้วณฐพรของเราค่ะ ที่แฟนละครต่างยอมรับในฝีมือการแสดงของเธอ ที่ไม่ว่าจะรับบทบาทอะไรก็ตีบทได้แตกกระจุย ที่สำคัญเนี่ยหลายคนนะคะก็ชื่นชอบในใบหน้าที่สวยเป็นธรรมชาติของเธอค่ะ และการแสดงออกทางแววตาที่ถือว่าเป็นเลิศสุดๆ จนทำให้แฟนๆตกหลุมรักในทุกตัวละครที่เธอแสดงค่ะ